One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับแป้งและ Channel 100 แก้วอีกแล้วนะคะ วันนี้ทุกคนเห็นไหมว่าแก้วน้ำเต็มโต๊ะไปหมดเลย แล้วก็นี่นะคะ มาม่าเผ็ดมากที่สุดในโลก วันนี้แป้งจะมากินมาม่าหนึ่งถ้วย เราจะมาดูกันว่าแป้งจะดื่มน้ำไปทั้งหมดกี่แก้วนะคะ แป้งจะพยายามอดทนให้นานที่สุดไม่ให้เผ็ดอะคือทนเผ็ดแค่ไหนก็จะทน พยายามจะดื่มน้ำให้น้อยที่สุด แต่มาดูกันว่าแป้งจะดื่มไปทั้งหมดกี่แก้วนะคะ ทั้งหมดนี้ก็100แก้วอีกเช่นเคย ตอนนี้แป้งได้เตรียมมาม่านะคะ ใส่ในจานเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาใส่พริกกันเลยนะคะ มา ตอนนี้แป้งก็แกะพริกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่พริกลงไปในมาม่าเลย รีดออกให้หมด บีบออกให้หมด ไม่ให้เหลือ เราต้องการแบบว่าเผ็ดที่สุดในสามโลก แป้งจะทนอดทนให้ได้มากที่สุด ไม่ให้แบบไม่กินน้ำนะ โอ้ยมือเปื้อนด้วยอะไม่อยากจะลองชิมไหมเดี๋ยวลองชิมที่มือนี่ก่อนนะ ตอนนี้ยังพอทนไหวนะ มันนิดนิดเดียวนิดเดียวอยู่นะ ที่มือนะคะ เดี๋ยวจะคนให้เข้ากันก่อน เราจะมาชิมคำแรก เอาใหญ่ ๆ ไปเลยแบบว่าเผ็ดแบบจุกๆ จุกๆ
ปัง
ได้อยู่เด้อ ไม่เผ็ดเท่าไหร่เด้อ เผ็ดมาก สุดท้าย โอ้ย อดทนนะคะ คำสุดท้าย เผ็ดมาก ตอนนี้หมดแล้ว
ว้าว
โอ้ แป้งจะอดทน แม้ว่าน้ำข้างหน้า โอ้ <coughs> ไม่ไหวแล้ว ขอกินน้ำนะทุกคนนะ ขอกินแก้วเย็นๆ หน่อย ตอนนี้คือเหงื่อไหลแบบเยอะมาก มันมาเผ็ดทีหลังนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าเหงื่อหรือน้ำตาแล้วตอนนี้ คือหยุดไม่ได้ด้วย เผ็ด ตอนนี้คือเหงื่อออก เหงื่อแตก ขนลุก ทุกอย่าง รุมเร้า ขนลุกคือขนตั้งเลยอะ เผ็ด ตอนเรากินอยู่คือ มันพอทนได้นะ แต่พอหยุดกินเท่านั้นแหละ ความเผ็ดคือมันมาอยู่ที่ขอบปากตอนเนี้ย จากก่อนหน้านี้ที่ปากแป้งไม่แดงเท่านี้นะ ตอนนี้คือแดงมากเผ็ดมากไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวขอตัวไปห้องน้ำก่อนไป ก่อนที่เราจะไปเราจะมานับกันก่อนว่า แป้งกินไปทั้งหมดกี่แก้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 แก้ว
Okay.
Oh no!
ทนได้ทนได้ แต่ถ้ากินเยอะกว่านี้น่าจะไม่ไหวนะคะ ถ้ากินมาม่าเยอะกว่านี้เนาะ มาม่าหนึ่งถ้วยแป้งว่าแป้งทนได้อยู่นะ กินน้ำไม่เยอะมาก ก็แค่ 11 แก้วเองนะคะ จาก 100 แก้วแล้วทุกคน ยังไงก็ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย เผ็ดมากทุกคน เผ็ดมากๆ